ทั้งสองคนยังเป็นสาวบริสุทธิ์
两人都是处子之身，
สามารถเข้าพระราชวังได้
可入宫。
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีมาก ดีมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คนมา นี่คือของที่บ้านเก็บรักษาไว้ เม็ดและเม็ดดีโชค สามารถเป็นแรงสนับสนุนได้ แต่ก็เป็นพิษต่อกันได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอเลือกก่อน หลังจากเลือกเสร็จ ที่เหลือ จะให้กับผู้หญิงราคาถูกคนนั้น ความงามคืออาวุธที่ใหญ่ที่สุดของผู้หญิง ฉันต้องการเม็ดกระดูก ฮ่าฮ่าฮ่า อันนั้นจะให้เธอ สู้ให้เต็มที่ บางทีอาจช่วยให้ฉันมีพระโอรสได้ ขอบคุณพ่อ พระมเหสีเร็ว ใช้แรงอีกหน่อยอะ อดทนอีกนิดพระมเหสี ยินดีด้วยพระมเหสี เป็นพระโอรส นี่คือสายเลือดจักรพรรดิองค์เดียวของจักรพรรดิ มีเขาแล้วนะ ตำแหน่งเหสีนี้ อาณาจักรนี้ ทั้งหมดเป็นของเธอแล้ว พระมเหสีพักผ่อนก่อนเถอะ ฉันจะรีบไปบอกข่าวดีแก่จักรพรรดิ ไปเถอะ ตำแหน่งมเหสี อาณาจักร ทำไมไม่ใช่ของฉัน เธอ เม็ดดีโชค ทั้งหมดเป็นเพราะเม็ดดีโชค นั่นควรเป็นของฉัน ตอนแรก ชัดเจนว่าเธอเลือกเอง จักรพรรดิ ทำให้ที่ของสกปรก ขับไล่ออกไป เหวี่ยงโบยศพ3 วัน เป็นพระโอรส นี่คือสายเลือดจักรพรรดิองค์เดียวของจักรพรรดิ มีเขาแล้วนะ ตำแหน่งเหสีนี้ อาณาจักรนี้ เป็นของเธอทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะดีนาง ทำไมตำแหน่งเหสีนี้ไม่ใช่ของฉัน ไม่มีมารยาท เธอจะทำอะไร ชูหนิง เธอทำอะไรยุ่งเหยิง การตรวจสอบความบริสุทธิ์เป็นกฎก่อนเข้าพระราชวัง ก่อนเข้าพระราชวัง ฉันเกิดใหม่แล้ว จริงๆ แล้วเป็นลูกที่นำโชคร้าย ไม่สามารถขึ้นเวทีได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าตรวจสอบเธอ ทำให้มือของแม่บ้านสกปรกหมดแล้ว ถ้าฉันเกิดใหม่อีกครั้งฉันจะไม่ยอมให้เธอข่มเหง จำให้ดีนะ ฉันคือบุตรสาวที่ถูกต้องตามกฎหมาย เธอเป็นบุตรนอกสมรส อย่ามาเหยียดหยามแม่ของฉันอีก เธอ ลูกที่นำโชคร้าย หานเวย เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เกิดจากครอบครัวที่ล้มละลาย เธอถือว่าเป็นบุตรสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างไร จำไว้ เธอไม่คู่ควรที่จะต่อสู้กับหานเวย ฉันรู้แล้ว หานเวย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม คนมา หานเวย นี่คือของสะสมของบ้าน ดีมเหสีและดีนาง สามารถเป็นแรงสนับสนุน แต่เป็นพิษต่อกัน และนี่เลือกได้เพียงหนึ่งเดียว ฉันต้องการอย่าโชคลาภหรือว่าชูหานเวยก็เป็นคนที่เกิดใหม่ด้วยหรือ ฉันก็ต้องการ ไปให้พ้น เธอยังไม่คู่ควรที่จะเรียกร้อง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเคยพูดแล้ว เธอ ฉันก็อยากได้ หญิงสาวแห่งตระกูลโหฆ่าตัวตายก่อนเข้าพระราชวัง ถ้าจักรพรรดิทรงโกรธ ตระกูลโหจะรับผิดชอบได้ไหม เธอ และเธอ เธอยังมีชีวิตที่จะเข้าพระราชวังได้ไหม ไอ้บ่า เธอต้องการทำอะไรแน่ เธอต้องทำอย่างไรถึงจะยอมให้ฉันยาโชคลาภง่ายๆ เรามาทำข้อตกลงกัน ข้อแรก ฉันต้องการให้พ่อมีสายลับในวังทั้งหมด ข้อที่สอง ฉันต้องการตัดความสัมพันธ์กับตระกูลโห ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ เธอ ข้อที่สาม ฉันต้องการตีกลับไปเมื่อกี้ ตบที่แก้ม ดี ตกลง เธอบ้าไปแล้ว ฉัน พ่อวางใจเธอ เพียงแค่มียาโชคลาภในมือ อำนาจในวังหลังนี้ ฉันมีชัยชนะในมือ เธอคิดจริงๆว่าฉันได้ตำแหน่งนี้เพราะกินยาโชคลาภ ถึงได้ตำแหน่งเช่นนี้ ไม่มีความรักจากจักรพรรดิแต่กลับมีลูกได้ ในวังหลัง นั่นคือหายนะ จักรพรรดิ น้องสาวที่รักของฉัน ในชาตินี้ก็ให้เธอไปมีชีวิตที่แย่กว่าตายเธอ ส่วนฉันต้องการความงาม ต้องการตำแหน่ง ยิ่งต้องการใจของจักรพรรดิ ฉันก็รู้สึกอายจริงๆ ตอนนี้กลับไปเปลี่ยนเธอ กลัวว่าจะไม่ทันใช่ไหม เธอ ไม่มีอะไร ยังมีอีกหลายชุดเตรียมไว้ ไม่ต้องขอบคุณ น้องสาวที่รักของฉัน วิธีการก็ยังเด็กจริงๆ คุณหนูทำไมถึงเชื่อเธอให้ใส่เสื้อผ้าเก่า ยังเปลี่ยนไปแต่งหน้าที่น่าเกลียดขนาดนี้ กลับทำให้เธอโดดเด่นออกมา ความงามต้องใช้ในที่ที่ถูกต้อง จึงจะเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพ จักรพรรดิมาถึง ขอน้อมคารวะจักรพรรดิ
参见君上，参见君上。
เธอเป็นนางงามจากบ้านไหน ขอตอบจักรพรรดิข้าคือบุตรสาวรองของพิงอี้โห ชูหานเวย จริงหรือ คนมา พาเธอออกไปจากข้า ข้าไม่อยากเห็นเธอ จักรพรรดิ จักรพรรดิโปรดไว้ชีวิตด้วย จักรพรรดิต่ำช้า จักรพรรดิโปรดไว้ชีวิตด้วย ไม่มีใครที่จริงใจเลย ทุกคนกลับไปเถอะ จักรพรรดิไม่ชอบการวางแผนล่อลวงที่สุด วิธีการที่ชัดเจนขนาดนี้ต้องการให้โดดเด่นเหนือคนอื่น จะทำให้เขาโกรธเท่านั้น คนของพ่อได้รวบรวมมาหรือยัง ส่งคนไปเอาภาพวาดของฉัน ส่งให้เจียงหมิงว่าดู บอกเธอ เป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในกลุ่มนี้ ผู้หญิงที่มีความงามที่สุด แต่แบบนี้จะไม่ทำให้มเหสีอิจฉาหรือ จัดการกับคุณหนูหรือ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่จัดการ
点击左下角观看完整版。